เราเป็นกลางๆที่สุดที่ธรรมที่วินัย ถ้าอุบาสกอุบาสิกาดีสาธุเราก็ยกย่องสรรเสริญ ถ้าพระ ดีครูบาอาจารย์ดีก็สาธุเราก็ยกย่องสรรเสริญ เราฟังหูไว้หูเป็นกลางๆนี่นะ นานทีหรอกเราจะเห็นพระดีสักรูป ที่สมบูรณ์บริบูรณ์ด้วยหลักธรรมหลักวินัยนะ เราเคยตำหนิพระตั้งแต่ที่เราเป็นฆราวาสมาโน่น มันก็สมควรตำหนินี่ โน่น เวลาบุญบั้งไฟก็เต็มอยู่นั่น แค่นี้ละไม่ได้เหรอ แล้วมาบวชทำไม สมควรแก่สมณเพศเหรอ นั่นเรื่องของเรื่องมัน นี่เล็กๆน้อยๆอดทนแค่นี้ไม่ได้ น่าเกลียดไหมเนี่ย นั่นพอนึกปั๊บ เห็นแล้ว หนูก็เห็นนี่ เขาว่า ท่านพระท่านขยันหมั่นเพียร ท่านไม่อยากจะรบกวนญาติโยม เวลาที่ ฝนตกฟ้าร้องก็พากันไปดำนาตกก้า ขับรถไถบึ้มบึ้มปลูกข้าวหว่านข้าว เพื่อเป็นตัวอย่างเป็นมหามงคลว่างั้นแหละ โยมก็สาธุด้วยดีใจครูบาอาจารย์ขับรถไถ ก่อนที่จะหว่านข้าวก็เอาข้าวมาปลุกเสกซะก่อน เป็นสิริมงคลมหามงคลไม่ทราบเลยว่าตัวเองเป็นเปรตตนหนึ่ง นั่นแหละมีแต่ความอัปมงคลนั่นแหละ ถ้าใครได้กินข้าวกลุ่มนั้นเข้าไปก็คงจะลงมหาเวจีนรกหมดนั่นแหละ มันกูกล้าพูดอย่างนี้เนี่ย และด้านไหนล่ะพระนั่นไม่รู้เลยเลยว่าที่ตัวเองทำนั้นเป็นการทำลายพระพุทธศาสนา พร้อมหมดเลยนี่ ปาณาติบาตก็อยู่นั่น ไส้เดือน สัตว์ที่อยู่ในดินเท่าไหร่ล่ะ อยากจะถามเลยล่ะ เน็บกระเตี่ยวอย่างดีนั่นนี่ ถอนก้าปากดำ ออกเฟซออกลิงออกลายดูที่ ตกต่ำขนาดนั้นเฉลย อย่างนั้นมาให้กราบให้เขากราบเขาไหว้ทำไมอ่ะ อย่างนั้นก็มีเมียมีลูกที่ มีหน้า เราอ่านพระสูตรหนึ่งในภายภาคหน้าต่อไปการเสื่อมของพระพุทธศาสนา พระจะมีเมียมีลูก เอาผ้าเหลืองมัดข้อมือไว้ คนไปทำบุญไปทำบุญนั่นแหละก็พวกนั้นแหละ นั่นแหละคือพระ บั้นปลายสุดท้ายความเสื่อมของศาสนาเกิดเป็นอย่างนั้น